4ทุกคนนะคะ ตอนนี้โรงเรียนเทศบาลวัดเชียงยืนเราเนี่ยก็หยุดเรียนในช่วงโควิดนะคะเป็นระยะเวลา 20 กว่าวัน ทีนี้เราจะไม่ได้เรียนด้วยกันเนาะเทอมนี้เราเรียนเปตองใช่ไหมคะ ในช่วงปิดนี้ครูก็อยากให้นักเรียนทบทวนการเรียนเปตอง จัดกิจกรรมพละศึกษาในช่วงที่เราหยุดเรียนนะ เว้นจากการทำใบงานการเรียนออนไลน์มาเล่นกีฬาบ้างนะคะ เปตองวันนี้จะเล่นยังไงที่บ้าน ไม่มีเปตองไม่เป็นไรค่ะเราจะทำลูกเปตองดัดแปลง นี่ทำมาจากเสื้อ เอาเสื้อที่นักเรียนมีในบ้านเนี่ยค่ะเอามาทำเป็นลูกเปตองใช้หนังยางที่มีทุกบ้านนะคะหาไม่ได้ซื้อของมาก็เหลือนี่นะคะก็รัดไปหลายๆรอบจนให้มันกลมที่สุดแล้วก็ขนาดประมาณลูกเปตองนะคะ ก็มันจะใหญ่จะเล็กกว่ากันนิดหน่อยเราไม่ได้ซีเรียสอะไรก็แค่ให้มีอุปกรณ์เราเล่นน้ำหนักไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราใช้ของที่มีในบ้านนะคะ เกมที่ครูจะให้ทำคือการโยนลูกเปตองนะโยนลูกเปตองลงในถังประลองความแม่นและความถูกต้องของท่านะคะเปตองเราเรียนมาแล้วการยืนและการโยนที่ถูกต้องนะคะคือกติกาการโยนเปตองคือเท้าสองข้างสัมผัสพื้นจับลูกโดยการคว่ำมือเราเรียนมาแล้วสองคาบแล้วนะคะ จับคว่ำมือและ โยนออกไป นะคะหนึ่งจับเหยียดสองเหวี่ยงไปข้างหลังสามปล่อยลูกไปมือต้องตรง นะคะเราเรียนมาแล้ว ทีนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ครูให้ใช้ถังน้ำก็ได้ ไม่มีถังน้ำใช้กระมังหรือใช้อะไรก็ได้เนาะถ้าไม่มีจริงๆเอาอะไรมาเป็นหลักเป็นประลองความแม่นก็ได้นะคะนักเรียน ครูจะให้นักเรียนโยนทั้งหมด10 ครั้งให้เข้าเป้านะ ใครเข้า7 ครั้งจะให้ได้7 ครั้งได้10 คะแนนเต็มลองดูนะคะทำยังไงหนึ่ง สองสามนี่ครูแหน่งแม่นเอาแต่ถังล้มเนาะ อย่างนี้10 ครั้ง 10 ครั้งให้เข้า7 ลูกให้10 คะแนนเต็มนักเรียนใครทำเสร็จแล้ว ทำเมื่อไหร่ก็ได้ส่งวิดีโอมาให้ครูแหน่งนะครูแหน่งให้เลย10 คะแนนเต็มค่ะ